ผื่นขึ้นทั้งตัวครับ แล้วก็ผื่นขึ้นที่หน้าด้วย แล้วขึ้นเป็นระยะเวลาประมาณ สามสี่ วัน
โอ้
อืมแบบไม่หายครับผมก็เลยเอ่อเข้าไปโรงพยาบาลมาสองสามรอบครับ ก็เอ่อเท่าที่หมอวินิจฉัยก็ตอบไม่ได้ว่าแพ้อะไร แต่ว่าก็คือเป็นคาดว่าน่าจะไปเจอเชื้อที่ทำให้ร่างกายเราอ่อนแอก่อนทำให้ภูมิตกก่อน แล้วพอไปเจอตัวกระตุ้นที่เอ่ออาจจะเยอะก็เลยทำให้มันเกิดอาการแพ้ยาว แพ้แพ้แรงครับ
อืม
ฉีดยาไปหกเข็มอะ
หกเข็มเลยเหรอ
<laughs> หกเข็มใช่
ก็คือไปแล้วฉีดแล้วก็กลับแล้วฉีดอย่างนี้
ใช่ครับผมคือไปไปรอบแรกครับคือตอนครั้งแรกที่ไปคือไปห้องฉุกเฉิน
อืม
แล้วก็ไปพบคุณหมอก่อน แล้วก็เอ่อฉีดยาไปสองสามเข็มครับผม แล้วก็หลังจากนั้นวันถัดมามันไม่หายก็เลยต้องไปหาแพทย์เฉพาะทางแล้วอู้เขาเขาตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะว่าเอ่อวันที่ขายแบบเป็นวันที่ผมพวกผมไปออกกอง คือผมมาตื่นตั้งแต่เช้าแล้วผมตื่นตั้งแต่หกโมงไปออกกองใช่ไหมครับแต่คุณปอนเขามาตอนเที่ยง แต่ว่าเขาตั้งนาฬิกาปลุกตอนเก้าโมงครึ่ง
อ้าวคุณปอนตื่นสาย
ฮะไม่ใช่หมายถึงว่าบัตรขายสิบโมงครับผมแต่จริงแล้วเขาทำงานเที่ยง
อืม
เขาแต่เขาเอ่อปกติถ้าเขาตื่นเขาจะตื่นแบบสิบเอ็ดโมงแบบก่อนมาใช่ไหมพี่แต่เขาตั้งนาฬิกาตั้งนาฬิกาปลุกตื่นเช้ามาเพื่อมาดู
เขาก็ตื่นเช้า
feedback แบบ real time เอ่อเขาก็ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากใช่
เขาเตรียมตัว สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่วินครับแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งกับแฟนๆ NineEntertain ฮะ
ครับผมสวัสดีครับแฟนๆ NineEntertain ผมภูวินนะครับจาก Riser Music ครับ
วันนี้มีผลงานเพลงใหม่ล่าสุดมาแนะนำให้กับแฟนๆชื่อว่าอะไรคะ
ครับผมชื่อว่า All In นะครับเทหมดหน้าตักนะครับผม เอ็ม วี เพิ่งปล่อยไปเมื่อวาน
อืม
อ่า
เพลงนี้เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เพลงนี้ก็คือตรงตัวตามชื่อเลยครับ All In มันก็จะเป็นศัพท์ในการเล่นไพ่เนาะก็คือการเททุกอย่างที่มีเนาะก็อันนี้ก็เหมือนกันก็คือเป็นการเททุกอย่างที่มีให้กับความรักลองเสี่ยงดูว่าเขาจะรับไหมอ่า
ทำไมถึงต้องเทขนาดนั้นคนคนนั้นเขามีดียังไง
ฮะคนคนนั้นมีดียังไงก็ต้องไปดูใน เอ็ม วี เพราะว่าคนที่มาเล่น เอ็ม วี ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคุณฟอนครับผม
คุณฟอนทำไมถึงได้เลือกคุณฟอนมาเล่น เอ็ม วี กับเราด้วย
เพราะรู้สึกว่าเอ่อตอนที่ได้แบบเอ่อ storyboard เอ็ม วี แล้วแบบรู้สึกว่าเอ้ยคนคนหนึ่งที่ฟิตกับการเล่นบทนี้มากๆก็คือคุณฟอนนี่เองเพราะว่าทั้งสวยทั้งน่ารักแล้วก็
อืม
มีความจริตที่เขาเรียกว่าจริตของนักสืบในตัวอ่า
เราคัดเองเลยไหมคะเรา request เองไหมหรือว่าทีมปรึกษากัน
ที่ปรึกษากันครับ
พูดถึงความเป็นไปเป็นมาค่ะกว่าจะมาเกิดเป็นเพลงนี้ได้เรามีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
อ๋อก็ มีตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับผมตั้งแต่ตอนแบบเอ่อคิด reference ตั้งแต่คอนเซปต์ยังดนตรีแล้วก็ค่อยออกมา Mix Master ครับผม
ทำไมถึงเลือกที่จะใช้เพลงรักแล้วก็เพลงในแนวนี้มานำเสนอในช่วงเวลานี้คะ
เอ่อแล้วเวลาจากเพลงแรกกับเพลงที่สองก็ผ่านมาปีหนึ่งแล้วเนาะก็รู้สึกว่ามันจะต้องเปลี่ยนลุคนิดนึงเอ่อได้เวลาในการที่จะทำอะไรใหม่ๆหน่อยให้แฟนๆได้เห็นอะไรใหม่ๆหน่อยก็เลยออกมาเป็นในรูปแบบนี้ครับ
ความต่างจากเพลงแรกมันเพิ่มอะไรเข้ามาบ้างคะ
อู้เยอะมากเลยครับผมก็พอเป็นเพลงนี้ปุ๊บก็มีท่าเต้นด้วยครับผมก็ฝากถ้าใครเป็นสายเต้น TikTok ก็ฝากไปเต้น challenge กันได้ครับผม
เรานี่ถนัดเต้นเลย
อืมสุดๆครับผม
เราไม่ได้บังคับตัวเองเราคือเราไม่ได้ฝืนเลยนะ
ไม่ฝืนเลยไม่ฝืนเลยไม่ฝืนเลย
แต่ว่าตอนนี้เหมือนตอบแบบฝืนๆอยู่ตอนนี้
เอาเปล่านะครับผมเปล่านะครับ
วันนี้เราจะได้ได้การที่แฟนๆได้เห็นการโชว์การเต้นนี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเซอร์ไพรส์ของเราถูกไหมคะ
ทั้งเซอร์ไพรส์ตัวเองแล้วก็เซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยครับผม
ตอนแรกที่เรารู้ว่าเราจะได้เต้นเราเตรียมใจแค่ไหนคะ
ไม่โอเคครับคือจริงๆแล้วจริงๆเราเป็นคนพอพอพอได้อยู่ก็เลยรู้สึกว่าเอ่อไม่ได้ไม่ได้ยากเกินไปแล้วก็ยิ่งเป็นท่าที่ไม่ได้ยากด้วยก็อยากให้เชิญชวนทุกคนมาลองดูเพราะว่ามันไม่ได้ยากแค่ต้องจำนิดนึง
เอออ่ะถ้างั้นชอบท่อนไหน เป็นพิเศษแล้วก็โชว์ให้แฟนๆโชว์ได้ไหมคะ
ครับผมถ้าชอบเนี่ยเอ่อผมจะชอบท่อนแรปครับผมเอ่อยกให้เธอเป็นคนคนเดียวที่พิเศษใจมันวุ่นๆอย่างนี้เพราะเธอเป็นเหตุ feel กำลังดีมีเธออย่างนี้จบเกมเกมนี้เอาไปเลยมาทั้งใจ
โอ้
อืม
ก็คือเราชอบแรปด้วยแล้วก็ชอบความหมายของท่อนนี้เหรอคะ
ชอบความหมายท่อนนี้ครับผมรู้สึกว่าชอบทั้งจังหวะทั้ง flow ทั้ง groove ของท่อนนี้ด้วย
เราจะได้เห็นเพลงนี้บนแฟนคอนไหมคะ
อ่าอันนี้ก็อาจจะต้องรอดูกันหน่อยอ่า
พูดถึงแฟนคอนแล้วเป็นยังไงบ้างกับความสำเร็จ กับการขายบัตรเทหมดหน้าตักเหมือนกันของแฟน
โอ้โหก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมก็เอ่อ ล้นหลามก็คนคนเข้ามาซื้อกันล้นหลามก็ขอบคุณมากๆครับก็หมดไปที่เรียบร้อยแล้วสามรอบ
ๆอืมล้นหลามเลย อืมตอนแรกเปิดแค่สองรอบ
ใช่ครับตอนแรกเปิดแค่สองครับผม
อืมแต่ว่าแฟนๆเขาเรียกว่าเรียกร้องถูกไหมคะ
โอ้ใช่ครับผมก็เอ่อ คือพอมันมาแรงขนาดนี้แล้วก็เลยปรึกเขาก็เลยมาปรึกษากันว่าเปิดรอบที่สามกันดีไหมเพราะว่า
เออ อืม
บัตรถ้าหลังบ้านไปตั้งแต่ ประมาณไปไปเร็วอยู่เออ
อืม
อืม
แต่ว่าหมดทุกรอบภายในเวลาสั้น
ครับผมประมาณสามสิบนาทีสามสิบห้านาที
สามสิบนาทีโอ้ย
ใช่
เคยคิดไหมคะว่าจะมีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นกับเราแล้วก็พี่ปอนเอง
ใช่ ไม่ไม่เคยไม่เคยคิดครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ไปดูกันนะครับผมแล้วก็ส่วนใครที่ยังไม่ได้บัตรหรือว่ากำลังหาบัตรอยู่ก็ระวังตัวกันด้วยแล้วก็เอ่อสำหรับใครที่มาเจอกันไม่ได้ก็ดูกันผ่าน live streaming หรือว่าเอาจริงๆก็ดูกันผ่าน Twitter ก็ได้เหมือนกันครับ เอ่อสำหรับคอนนี้เนี่ย เตรียมอะไรไว้แล้วบ้างเหรอโอ้เอ่อ เดี๋ยวต้องค่อยๆไปทีละ step กันก่อนครับผมตอนนี้อยู่ในช่วง production ประชุมอยู่
ตอนนี้ประชุมอยู่
ครับผม
แต่ว่าตอนแรกที่เขาเพิ่มรอบมาแล้วก็ไม่ได้ มีอะไรที่แบบว้าวหรือต้องเตรียมตัวหนักเป็นพิเศษเพราะว่าอยู่ในขั้นตอนการประชุม
อ่า ก็กดดันเพิ่มครับว่าเราจะต้องเตรียมอะไรให้พิเศษมากขึ้นในสามรอบครับผม
คุณปอนอ่าเขาพูดถึงกระแสที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ยังไงบ้างเขาดีใจแค่ไหน
ครับ โอ้เขาเขาตื่นเต้นมากเลยนะเพราะว่าเอ่อวันที่ขายแบบเป็นวันที่ผมพวกผมไปออกกอง คือผมมาตื่นตั้งแต่เช้าแล้วผมตื่นตั้งแต่หกโมงไปออกกองใช่ไหมครับแต่คุณปอนเขามาตอนเที่ยงแต่ว่าเขาตั้งนาฬิกาปลุกตอน เก้าโมงครึ่ง
อ้าวคุณปอนตื่นสาย
ฮะไม่ใช่หมายถึงว่าบัตรขายสิบโมงครับผมแต่จริงแล้วเขาทำงานเที่ยง
อืม
เขาแต่เขาเอ่อปกติถ้าเขาตื่นเขาจะตื่นแบบสิบเอ็ดโมงแบบก่อนมาใช่ไหมพี่แต่เขาตั้งนาฬิกาตั้งนาฬิกาปลุกตื่นเช้ามาเพื่อมาดู
เขาก็ตื่นเช้า
feedback แบบ real time เออเขาก็ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากใช่
เขาเตรียมตัว จากที่เขาเห็นปุ๊บเขากรี๊ดเลยไหมในขณะนั้น
เอออันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับผมอาจจะต้องถาม
ต้องถามคุณปอนเอง สำหรับความสำเร็จนี้เราพูดคุยกันยังไงบ้างคะที่ว่ามีคนรักเรามากขนาดนี้
<laughs> ก็จริงๆเราก็พูดคุยกันครับว่า กดดันอยู่นะแล้วก็เอ่อจะไหวกันไหมนะแต่ว่าก็สู้ครับเพราะว่ารู้สึกว่าเอ่อ มันจะมีสักกี่ครั้งในชีวิตที่เราได้เล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ได้เล่นสามรอบด้วยอืม
การเตรียมตัวมันต้องหนักแค่ไหนเราเตรียมใจไว้หรือยัง
เอ่อ ยังไม่อยากคิดครับ <laughs> รู้รู้ครับแต่ว่ายังไม่อยากไปคิดถึงครับ
เตรียมทีละ step เหรอ อืม
เป็น เดี๋ยวค่อยไปเครียดตอนใกล้ๆแล้วกันนะ
ตอนนี้ถึงขั้นที่แบบรู้ guest วาง guest วางแบบแผนหรือยังคะ
<laughs> ยังเลยครับผมเพราะว่าเช็คคิวไปไม่ได้เลยสักคน
อันนี้คือสับขาหลอกหรือเปล่า
<laughs> อันนี้อันนี้พูดพูดจริงอันนี้พูดจริงพูดจริงอันนี้พูดเรื่องจริงเลย
แต่ว่าที่ผ่านมาคืออ่าคอนเสิร์ตของ จี เอ็ม เอ็ม ก็คือเราก็จะไปร่วมจอยไปนั่นโผล่นี่ตลอดแต่ว่า ครั้งนี้ล่ะคะเราจะได้เห็น คู่อื่นมาในคอนเรา
อ่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูว่าจะมีใครมาบ้างนะครับผม
อืม แต่ว่าแน่ๆก็ต้องเห็นเราอยู่แล้วล่ะปอนด์ภูวิน
โอ้โหถ้าไม่เห็นว่าผมนี่ผมว่าคนที่ซื้อบัตรไปอาจจะโวย
จะโบยได้
อาจจะโวยครับผม
จะได้เห็นและได้ชมสามรอบในวันไหนบ้างคะ
ครับผมในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับและ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายนนะครับที่ Union Hall Union Mall นะครับ
ตอนที่กำลังจะมีคอนเสิร์ตเราจะไม่รับงานเพื่อซ้อมอย่างเดียวเลยไหม
อยากครับ
อยาก
แต่ทำไม่ได้ครับ
แล้ว
<laughs> เพราะว่างานล็อกไว้หมดแล้วครับ <laughs> ใช่ครับผม
เอองานเราไม่หมดแล้ว ต้องเหนื่อยเป็นพิเศษคืออ่าเตรียมใจเนาะ
ครับผมใช่ครับผม
เพื่อแฟนๆเราทำได้
ทำได้อยู่แล้ว
อืมแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงหลังจากที่ได้ยินคือเพิ่งหายป่วยมาเป็นอะไรคะ
อ๋อก่อนหน้านี้คือเอ่อ โอ้อธิบายยังไงดีแต่ถ้าเอ่อแฟนๆอาจจะเห็นกันในโซเชียลมีเดียก็คือว่าผื่นขึ้นทั้งตัวครับแล้วก็ผื่นขึ้นที่หน้าด้วยแล้ว ขึ้นเป็นระยะเวลาประมาณ สามสี่ วัน
โอ้
อืมแบบไม่หายครับผมก็เลยเอ่อเข้าไปโรงพยาบาลมา สองสาม รอบครับก็เอ่อ เท่าที่หมอวินิจฉัยก็ตอบไม่ได้ว่าแพ้อะไรแต่ว่าก็คือเป็น คาดว่าน่าจะไปเจอเชื้อที่ทำให้ร่างกายเราอ่อนแอก่อนทำให้ภูมิตกก่อนแล้วพอไปเจอตัวกระตุ้นที่เอ่ออาจจะเยอะก็เลยทำให้มันเกิดอาการแพ้ยาวแพ้แพ้แรงครับ
อืมอืมเชื้อที่ว่านี่ค่ะมันเป็นตัวเชื้อใช่ไหมคะไม่ใช่พฤติกรรมหรือว่าการทำงานหนักเกินไปใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้เป็นหมอหมอสันนิษฐานครับผมเพราะว่าโดยปกติแล้วไม่น่าจะแพ้แรงขนาดนี้
ไม่เคยแพ้แรงขนาดนี้มาก่อน
ไม่ไม่เคยครับไม่เคย
ปกติแล้วเรามีอาการแพ้แบบพวกมลภาวะอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มีครับจริงๆแล้วเป็นเอ่อลมพิษเฉียบพลันอยู่แล้วก็คือ urticaria ครับผมแต่ว่าปกติก็มียาคุมกินยาคุมแล้วก็ยาก็คุมได้ตลอดอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เป็นปัญหาอะไรครับผม
แต่ว่าอาการที่เกิดขึ้นนี่มันก็ไม่ได้อาการเดียวกันกับสิ่งที่เป็นอยู่
ไม่ไม่ใช่ครับเป็นอาการใหม่ครับผมแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยเป็นด้วยก็เลยก็เลยตกใจกันนิดนึงแต่ว่าเอ่อคาดกันว่าแต่ไม่ใช่โรคประจำตัวครับก็เลยคาดกันว่าก็ถ้าดูแลตัวเองดีๆก็ไม่น่าเกิดขึ้นอีกอืม
ความทรมานของผื่นที่เกิดขึ้น สามสี่ วันนี้มันคือยังไงบ้างครับพี่ภูวิน
อ๋อคือมันเป็นขึ้นเป็นปื้นเต็มตัวครับแล้วก็มันขึ้นหน้าแล้วก็ขึ้นบวมครับ
อืมโอ้โหบวมด้วยเหรอ
อืม ใช่
เราตอนแรกรัก
คือมันไม่ได้เป็นแค่ผื่นแดงๆครับมันเป็นผื่นที่มันบวมบวมขึ้นมาด้วย
เรารักษายังไงบ้างครับตอนนั้น
เอ่อ <chuckles> ฉีดยาไปหกเข็มอะ <laughs> หกเข็มใช่
หกเข็มเลยเหรอ ก็คือไปแล้วฉีดแล้วก็กลับแล้วฉีดอย่างนี้
ใช่ครับผมคือไปไปรอบแรกครับคือตอนครั้งแรกที่ไปคือไปห้องฉุกเฉิน
อืม
แล้วก็ไปพบคุณหมอก่อนแล้วก็เอ่อฉีดยาไปสองสามเข็มครับผมแล้วก็หลังจากนั้นวันถัดมามันไม่หายก็เลยต้องไปหาแพทย์เฉพาะทางแล้วอืม
สิ่งที่มันทิ้งไว้ในร่างกายเราคืออะไรคะตอนนี้แผลเป็นหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ไม่มีครับตอนนี้ก็คือหายกลับมาเป็นปกติแล้วครับผม
อืม แล้วคุณหมอให้ระวังอะไรเป็นเบื้องต้นคะ
เอ่อคุณหมอไม่ได้ให้ระวังอะไรเป็นเบื้องต้นครับผมเพราะว่ามันเหมือนเป็นเหตุแบบเอ่อมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเหตุซ้อนเหตุไปด้วยครับผมพอมันเจอเชื้อตัวหนึ่งมันไปเจอการแพ้อีกตัวหนึ่งเจอนู่นนี่นั่นรวมกันมันก็เลยแพ้รุนแรงครับแพ้แรงครับผมไม่ไม่ถึงขั้นรุนแรง
อืมแต่ว่าตอนนี้หายดีแล้ว
ครับผมหายดีแล้วครับเรียบร้อย
แฟนๆที่เป็นห่วงมาบอกกับแฟนๆได้ไหมคะ
ครับผมหายดีแล้วนะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรนะแล้วนะครับผมก็เอ่อลุยงานต่อได้เลยครับ
ตอนนี้สบายมาก
ก็สบายอยู่ครับสบายอยู่
ไม่เหนื่อยเลย
อาจจะนิดนึง
แต่ว่าก็ได้อยู่
ได้อยู่ครับ
ตอนนี้สามงานต่อวันก็ยังไหว
เอ่อตอนนี้เจ็ดอยู่ครับ
เออเจ็ดวันต่อเจ็ดงานต่อวันเลย
<laughs> วันนี้หลายงานหลายงานอยู่หลายงานอยู่หลายงานอยู่
หลายงานอยู่ใช่ไหมคะโอเคค่ะมีอะไรจะฝากแฟนๆไหมคะสำหรับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมาตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าคนที่เป็นห่วงสุขภาพ
ครับผมก็ขอฝากผลงานด้วยแล้วกันนะครับผมทั้งตัวเพลง All In นะครับแล้วก็ตัวซีรีส์ที่ถ่ายทำอยู่มีสติเหนือคุณธีร์และ Scarlet Heart นะครับผมแล้วก็เอ่อเดี๋ยวจะมาให้ดูกันเร็วๆนี้นะครับก็ฝากกันติดตามด้วยครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ